อะไรเอ่ยไม่คาดหวังแต่ได้กลับมาแบบเกินคาดอ่ะลืมไปแล้วตัวเองเขียนแคปชั่นแล้วก็ลืมไปแล้วนะคะเมื่อกี้ <laughs> ตลก โอเคเนาะทักทายกันไปแล้ววันนี้มาแบบสั้นๆนะคะแต่รู้เลยว่าสิ่งที่จะมาเล่าให้ฟังวันนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ดีมากๆนะคะสำหรับทุกๆคนเลยเนาะเรารู้สึกว่า มนุษย์ทุกคนนะคะมีความคาดหวังนะคะมีความคาดหวังอยู่ในตัวเองค่อนข้าง สูงเนาะถูกไหมคะลองคิดตามด้วยก็ได้ถ้าเห็นด้วยก็บอกว่าเห็นด้วยนะคะมนุษย์เราทุกคนตัวเราเองหรือว่าคนรอบข้างของเราอะค่ะเนาะจะมีความคาดหวังนะคะอยู่ในตัวสูงนะคะใครจะมีมากมีน้อยก็แล้วแต่เนาะแล้วก็วิธีการจัดการกับความคาดหวังของแต่ละคนนะคะก็ไม่เหมือนกันแต่คุณจะสังเกตเห็นได้ว่า เวลาคนที่อยู่กับเราอะค่ะเขาไม่ได้ตามที่เขาคาดหวังไว้เนี่ยเขาจะมี วิธีการยังไงนะคะแสดงออกมา แล้วลองถามกับตัวเราว่า เวลาเราแบบไม่ได้ตามที่หวังไว้เรามี อารมณ์แบบไหน เรามีการตอบโต้มีเขาเรียกว่าอะไรนะ มีเอฟเฟกต์แบบไหนอะค่ะมีปฏิกิริยายังไงเนาะ ทีนี้เนี่ยประเด็นก็คือว่าเรารู้ว่าหลายๆครั้งนะคะมันอาจจะไปในเชิงที่ไม่ค่อยจะ positive สักเท่าไหร่นะคะไม่ได้แย่มากแต่ก็ไม่ได้ positive นะคะบางคนอาจจะไปอยู่ในโซนที่ negative ไปเลยก็ได้ถูกไหมคะเกี่ยวกับเรื่องความคาดหวังนะคะแต่เรื่องนี้คุณครูจะบอกว่า ถ้าวันนี้เราบริหารความคาดหวังได้นะคะฟังดีๆนะถ้าวันนี้เราสามารถบริหารนะคะความคาดหวังในตัวเราได้การใช้ชีวิตนะคะหรือการที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตจะเป็นไปอย่างสวยงาม ครูขอขีดเส้นใต้นะคะคำว่าสวยงามนะคะเพราะว่าวันนี้ ถ้าเราขัดเกลาจิตใจของตัวเองเป็นนะคะควบคุมอารมณ์ตัวเองเป็นเนาะเราจะสามารถบริหารจัดการความคาดหวังของตัวเองได้แต่คุณครูไม่แนะนำนะคะให้คุณไปจัดการนะคะหรือเปลี่ยนแปลงความคาดหวังในตัวคนอื่นเพราะมันเป็นเรื่องส่วนบุคคล โอเคไหมคะเพราะมันเป็นเรื่องส่วนบุคคลดังนั้นสิ่งที่เราจะต้องโฟกัสคือ ตัวเราเอง นะคะคือตัวเราเองน้องพลอยสวัสดีค่ะ ดีใจอ่ะ ดีใจมีคนรู้จักมาเยอะเลยวันนี้นะคะ เพราะฉะนั้นคุณครูแนะนำนะคะ ให้คุณ บริหารจัดการความคาดหวังของตัวเองให้ได้ และนะคะเอฟเฟกต์ที่ยิ่งใหญ่นะผลกระทบที่ยิ่งใหญ่ที่จะตามมาคือคุณจะสามารถประสบความสำเร็จในชีวิตของคุณได้ แบบติดปีกอะค่ะแบบ speed อะค่ะ นะคะแล้วก็คุณจะรู้สึกว่าการใช้ชีวิตนะคะบนเส้นทางที่คุณต้องการเนี่ยมันไม่ได้หนักเลยมันไม่ได้หนักเลยและปัญหามันก็จะน้อยลงนะคะปัญหามันจะน้อยลงวันนี้ หลายๆคนเนาะอยากประสบความสำเร็จใช่ไหมคะและรู้สึกว่าหนักจังเลยนะคะรู้สึกว่าพอเจออุปสรรคปุ๊บ ดิวไม่ได้นะคะดิวไม่ได้จัดการไม่ได้จนรู้สึกว่าความเชื่อมั่นนะคะความเชื่อมั่นหรือ เขาเรียกว่าอะไรความศรัทธาในตัวเองเริ่มลดลงไปเรื่อยๆนะคะเนาะแต่ทีเนี้ยเนี่ยความคาดหวังของเราไม่เคยลดลงเลย <laughs> ความคาดหวังของเราไม่เคยลดลงเลยนะคะและที่สำคัญคุณลองสังเกตดูสิว่าเวลาเราต้องการที่จะได้อะไรในชีวิตอะหรือต้องการประสบความสำเร็จในชีวิตเราอะอยากได้แบบรวดเร็ว มากๆเลยนะคะสัปดาห์นี้ต้องเดือนนี้ต้องปีนี้ เห็นไหมคะความคาดหวังแบบชัดเจนมากๆเลยนะคะ <laughs> นั่นคือสิ่งที่เราคาดหวังถูกไหมคะ แต่คุณจะต้องไม่ลืมนะคะว่าทุกๆสิ่งทุกอย่างมันต้องใช้เวลาถูกไหมคะ คุณจะไปบีบคั้น ให้ความสำเร็จ เข้ามาหาคุณแบบทันท่วงทีคุณคิดว่ามันเป็นไปได้หรือ มันเป็นไปได้ไหมคะ มันเป็นไปได้ไหมมันเป็นไปไม่ได้ถูกไหมคะแล้วที่สำคัญการที่เราบีบให้ความสำเร็จเกิดขึ้นเร็วเท่าไหร่เท่ากับว่าเราบีบตัวเองให้หายใจไม่ออกเท่านั้น คุณเห็นภาพไหม มันคือการเขาเรียกอะไรอ่ะมันเหมือนกับเราบีบตัวเองอ่ะมันไม่ดีถูกไหมคะมันคือการทำร้ายตัวเองเนาะเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะครูอยากให้เราทุกคนนะคะเรียนรู้จากคำว่าปล่อยวางให้เป็นนะปล่อยวางให้เป็นปล่อยวางต่อสิ่งที่เราตั้งเป้าไว้ ต่อสิ่งที่เราต้องการนะคะและเชื่อไปเลยค่ะว่ายังไงสิ่งที่เราต้องการก็จะมาหาเราแน่นอนหาเราแน่นอนนะคะแต่มันจะมานะคะแน่นอนก็ต่อเมื่อคุณมีการลงมือทำอย่างสม่ำเสมอและทำอยู่บนเส้นทางที่มันถูกต้องและมันใช่ โอเคไหมนะคะมันมี process ของมัน มันมี process ของมันขอให้เชื่อเลยแต่สิ่งหนึ่งที่คุณห้ามขาดไปเลยนะคะคือการเชื่อมั่นและศรัทธาในสิ่งที่คุณต้องการ โอเคไหมคะหนักแน่นเข้าไว้นะคะ positive เข้าไว้ทำใจให้นิ่งๆนะคะแล้วก็เป็นกลางเข้าไว้นะคะคุณจะรู้สึกและก็สัมผัสได้เลยว่าเฮ้ยชีวิตเรามีความสุขในสิ่งที่เราทำในสิ่งที่เรากำลังพัฒนาเติบโตไป โอเคไหมคะเพราะฉะนั้นคุณน่าจะพอเห็น ภาพแล้วล่ะว่า นอกเหนือจากคำว่าคาดหวังมันมีอะไรให้เราได้มีความสุขมีความสนุกกับมันเห็นไหมคะเนาะบางคนที่ติดอยู่ณจุดเดิมนะคะเนาะที่ไม่มีพลังนะเพราะว่าเราอยู่ในวงกลมของความคาดหวังโดยที่เราไม่เคยมองออกไปข้างนอกเลยว่าเฮ้ยจริงๆแล้วน่ะการที่จะประสบความสำเร็จได้เนี่ยมันมีด้านอื่นอีกนะที่สามารถแบบว่าเติมเต็มให้เราได้อะ ถูกไหมคะเนาะเพราะฉะนั้นวันนี้ครูอยากชวนคุณเนาะให้ลองออกจากวงกลมของความคาดหวังดูนะคะบริหารจัดการมันให้ได้เริ่มจากการมองเห็นก่อนนะคะใจเย็นๆเริ่มจากการมองเห็นมันก่อนมองเห็นความคาดหวังของตัวเองที่มีณตอนนี้นะคะว่าเราคาดหวังอะไรยังไงระดับไหนบ้างนะคะมองเห็นจนเรารู้สึกว่าตัวเรามันแยกออกจากสิ่งสิ่งนั้นนะคะเราถึงจะสามารถเอาตัวเองออกไปมองสิ่งสิ่งอื่นได้ โอเคไหมคะแต่เป้าหมายคุณต้องชัด โอเคเป้าหมายคุณต้องชัดมันถึงจะสามารถที่จะ เขาเรียกว่าอะไรอะ ถึงสามารถที่จะไปเอาผลลัพธ์นั้นมาได้อะค่ะ มันไม่ยากหรอกแต่ ถ้าคุณอยู่ในแฟนเพจครูฟางมาสักระยะหนึ่งเนี่ยคุณจะรู้เลยว่าจริงๆแล้วอะ ถ้าเราโฟกัสในการพัฒนาตัวเองอย่างลึกซึ้ง ไม่มีอะไร ที่เป็นไปไม่ได้สำหรับชีวิตคุณเลย นะคะ เนาะขอให้เชื่อมั่นในตัวเองนะคะแล้วก็พัฒนาตัวเองแบบเข้มข้น นะคะเลือกคนดีๆสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณ นะคะแล้วเส้นทางหลังจากนี้ค่ะคุณจะไปได้แบบสวยๆคุณปริชัดสวัสดีค่ะ Good evening น้องพลอยบอกทำไปทีละนิดค่ะใช่ค่ะ โหครูบอกเลยนะว่ากว่าเราจะได้อะไรที่เราต้องการในชีวิตอะค่ะมัน มันต้องใช้ความอดทนสูงนะคะมันต้องใช้ความอดทนสูงแล้วใจต้องนิ่งมาก นะคะใจต้องนิ่งมากนะคะแต่มันก็เป็นไปไม่ได้อะที่เราจะสามารถแบบว่าเป็นคนที่แบบโหอารมณ์มั่นคงนะคะไม่เกรงกลัวต่อสิ่งใดเลยอะไรอย่างเงี้ยไม่สั่นคลอนใดๆทั้งสิ้นนะคะมันเป็นไปไม่ได้แต่ เราทุกคนนะคะอายุเรามากขึ้นอย่าลืมว่าเราจะต้องพัฒนาแล้วก็เติบโต <laughs> ตามอายุของเราด้วยถูกไหมคะเนาะเราจะไม่คาดหวังเลยนะเราจะไม่คาดหวังเลย เขาเรียกว่าอะไรอะถ้าเราไม่ลงมือทำเราไม่พัฒนา ในทางกลับกันมันคาดหวังอะไรได้ถูกไหมคะถ้าเราไม่พัฒนาตัวเองใช่ไหมคะเนาะในทุกๆด้านครูเน้นย้ำนะว่าในทุกๆด้านการพัฒนาต้องพัฒนาทุกด้านไม่ใช่แค่ด้านใดด้านหนึ่งเนาะ เพราะเหมือนกับคุณสร้างบ้านอ่ะคุณจะสร้างสมมุติ4เสาคือบ้านไม่พังถูกไหมคะแต่คุณมาพัฒนาแค่2เสาอีก2เสาคือไม่สนใจมันเลยนะผลลัพธ์มันก็จะแบบว่า ผลลัพธ์มันก็จะแบบโครงเครงอะค่ะ ดูเหมือนจะได้เฮ้ยแต่มันยังไม่มา ดูเหมือนจะได้แต่มันยังไม่มาหรือมันได้แต่มันไม่สมบูรณ์อย่างเงี้ยค่ะนั่นหมายความว่ารากฐานอะไรอะที่เรายังขาดอยู่ นะคะทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ในชีวิตเรานะโดยเฉพาะในชีวิตเรานะคะเราสามารถเช็คแบ็กกลับไปได้เลยว่า ที่มันได้แค่นี้ เราต้องกลับไปเติมอะไรที่มันไม่ได้เพราะมันขาดอะไรนะคะในการพัฒนาตัวเองทุกๆด้าน นะคะ หลายๆคนโอ้โหไปโฟกัสนะคะเรื่องของ การทำบางสิ่งบางอย่างข้างนอกนะคะเขาเรียกว่า factor เขาเรียกว่า factor ข้างนอกนะคะแต่ขาดการพัฒนาตัวเอง คุณคิดว่าผลลัพธ์มันจะเกิดไหม ก็ไม่ใช่ถูกไหม เพราะอะไรเพราะทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้เกิดขึ้นได้เพราะมนุษย์คนหนึ่งคนนะคะที่แบบ passion กับสิ่งนั้นแล้วก็พัฒนาตัวเองมาตลอดเวลาล้มลุกคลุกคลานมานะคะเพื่อ พัฒนาแล้วก็ทดลองถูกไหมคะเราก็เช่นกันถ้าเราอยากจะได้สร้างอะไรสักหนึ่งอย่างในชีวิตเราก็จะต้องพัฒนาตัวเองแบบเข้มข้นเหมือนกัน เห็นด้วยไหมคะใครเห็นด้วยพิมพ์มาว่าเห็นด้วยค่ะ สำหรับคนที่ดูย้อนหลังนะคะครูก็ say hi นะคะอย่าเขาเรียกว่าอะไรอะพิมพ์กันมาได้นะคะไม่ว่าจะเป็นแบบสดหรือว่าเป็นย้อนหลังนะคะ โอ้ยมีคนให้ love เรามีคนให้ love เรา ใครให้ love เราบอกมา <laughs> ให้เยอะด้วย ให้เยอะด้วย <laughs> ชอบทรงผมใหม่ครูอะดิใช่ป่ะ น้องพลอยบอกว่าเห็นด้วยค่ะ โอเค นั่นแหละลูกนั่นแหละเนาะก็ใจเย็นๆใจเย็นๆเปลี่ยนจากความคาดหวังนะคะเป็นสิ่งอื่นให้ได้ปล่อยวาง เป็นความปล่อยวาง การปล่อยวางนะคะหมายถึงคนที่มี เขาเรียกว่าสภาพจิตใจสภาวะอารมณ์นะคะและสภาพจิตใจที่มั่นคง นะคะไม่ใช่ปล่อยวางแบบไม่สนใจอะไรนะคะการปล่อยวางสำหรับคุณครูนะสมมุติว่าเรากำลังทำอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อให้มันประสบความสำเร็จนะคะนั่นหมายความว่าเราชัดเจนกับวิธีการวิธีคิดของเรานะคะหรือข้อมูลที่มันมากพอถูกไหมคะพอเราลงมือทำปุ๊บเนี่ยเราจะมีเวลาในการรอผลเลย เพื่อที่จะได้ปรับปรุงปรับอะไรต่อไปแต่ระหว่างที่เรากำลังรอผลลัพธ์อะค่ะ ใจเรานะคะจะไม่ไปเครียดอะไรกับมันไปวุ่นวายอะไรกับมันนะคะเราจะต้องฝึกแยกตัวเองออกจากสิ่งนั้นให้ได้นะซึ่งมันก็ใช้เวลาครูบอกเลยว่าสิ่งนี้ทำแบบนี้ได้มันใช้เวลานานมากหลายปีมากๆเลยกว่าจะ รู้จักวิธีการ กว่าจะฝึกแล้วก็กว่าจะทำได้ซึ่งปัจจุบันเองคุณครูก็ยังฝึกจิตใจนะการบริหารจัดการอารมณ์หรืออะไรเงี้ยตลอดเวลานะคะและเราก็เห็นเลยว่า ทุกๆปี นะคะเราเติบโตขึ้นจริงๆนะคะไม่มากก็น้อยนะคะเพราะไม่มีใคร perfect เลยคุณแม้กระทั่งคุณครูเองก็ไม่ได้ perfect นะคะคนเราไม่มีคำว่า perfect นะคะมีแต่คำว่าเติบโตได้อีกเรื่อยๆนะคะ น้องพลอยบอกว่ากดดันตัวเองมากไปก็อึดอัดเนาะโอ้คุณรู้ไหมคำว่ากดดันตัวเองอ่ะมันคือการทำร้ายตัวเองอะค่ะ หลายๆคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยกดดันมันอาจจะได้ผลหรืออะไรอย่างนี้นะมันอาจจะได้ผลก็ได้มันอาจจะได้ผลแต่มันเป็นผลที่ เขาเรียกว่าอะไรไม่ได้ระยะยาวไม่ได้ยั่งยืน สำหรับคุณครูนะการใช้วิธีกดดันไม่ว่าจะเป็นตัวเองหรือกดดันคนอื่นนะคะไม่ใช่วิธีที่สวยงามเลยแล้วถ้าได้ผลลัพธ์ก็ไม่ได้ผลลัพธ์ที่มันยั่งยืน นะคะเพราะฉะนั้นน่ะ สิ่งที่ครูบอกเน้นย้ำเสมอเลยนะคะคือคุณจะต้องอยู่ในสภาวะที่เป็นบวกตลอดเวลา นะคะจิตใจคุณพลังงานคุณจะต้องอยู่ในสภาวะที่เป็นบวกตลอดเวลาแม้ว่าคุณจะเจอปัญหาหรืออุปสรรค นะคะสิ่งนั้นวัดได้เลยนะคะสิ่งนั้นเป็นตัววัดได้เลยว่าเราคู่ควรแก่สิ่งที่เราต้องการไหม ขีดเส้นใต้นะคะคำว่าคู่ควรคุณคู่ควรกับสิ่งที่คุณจะได้หรือเปล่านะคะถ้าสิ่งที่คุณต้องการจะได้มันเลิศเลอ perfect เลอค่าเหลือเกินนะคะ <laughs> มันแบบว่าสุดยอดไปเลยนะคะ เราก็ต้องผ่านอะไรมาเยอะพอสมควรอ่ะ มันเป็นการวัดตัวคุณเองด้วยแหละ ว่าคุณอะเหมาะกับสิ่งนั้นด้วยหรือเปล่า คุณดอกไม้ บอกว่าทรงผมนี้ดูเด็กเลยค่ะครูรู้สึกว่าครูแบบกลับไปอายุ18อะค่ะ ครูรู้สึกว่าครูกลับไปอายุ18อะกับทรงเนี้ย ไอ้ยขอบคุณสำหรับคำชมค่ะรู้สึกว่าอบอุ่นหัวใจนะคะ <laughs> คุณปริชัดสวัสดีค่ะทุกๆคน happy ดีไหมช่วงเนี้ยไหนลองบอกครูมาซิว่าตอนนี้ชีวิตของคุณ happy ไหม ก่อนที่เราจะจากกันไปวันนี้ครูมา warm live ก่อนนะเพราะเดี๋ยวครูจะมีงานต่อ ทุกคน happy ดีไหม ทรงลิซ่าหรือเปล่าคะ ก็ไม่เชิงค่ะน้องพลอย ก็ไม่เชิงจริงๆ reference ที่คุณครูไปตัดอะค่ะไม่ใช่ลิซ่าค่ะเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะเป็นของฝรั่งอะ จริงๆมันจะเป็นทรงนี้แหละแต่ว่ามันเหมือนจะมียาวมาประมาณนี้ประมาณคางเนาะ แต่พอดีว่าผมครูอะกำลังไว้แล้วก็เลยตัดข้างล่างอะให้ขึ้นไปเท่ากับข้างบนที่คุณครูเคยไถไว้เนาะมันก็เลยจะได้ความสั้นประมาณนี้เพื่อให้มันยาวเท่ากันอีกประมาณ2เดือนนะคะแล้วทรงที่ครูต้องการจริงๆอ่ะก็คือการที่ทำเป็น curve แบบ เขาเรียกว่าอะไรเซอร์เซอร์นิดนึง ทำให้มันเซอร์เซอร์นิดนึงนะคะแล้วก็หน้าม้าก็ประมาณนี้แหละแล้วก็อาจจะแบบสามารถที่จะรวบขึ้นไปตรงนี้ได้แล้วก็ดึงหน้าม้าลงมาอะไรอย่างเงี้ยจริงๆอ่ะตอนเริ่มต้นที่ครู search หาทรงผมเนาะ ครูอ่ะ search ว่า French bob นะคะเป็นบ๊อบแบบของคน ฝรั่งเศส ซึ่งมันก็จะมีแบบว่าบ๊อบตรงหรือว่าบ๊อบแบบ เป็นลอน curve แบบธรรมชาติดูแบบเซอร์เซอร์สไตล์สาวฝรั่งเศสอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่ายังไม่ดัดยังไม่ทำเพราะว่า ยังไม่ได้ซื้อเครื่องมาทำแล้วก็คิดว่าจะไว้ยาวกว่านี้หน่อยนะอันนี้จะดูเด็กเพราะมันสั้นแต่จริงๆต้องการจะไว้ประมาณคางตรงนี้ให้มันยาวเท่ากันหน่อย อะไรแบบนี้ชิคๆเก๋ๆนะคะ น้องแบบกลางๆค่ะ บางวันก็เครียดบางวันก็ชิล บางวันก็เครียดบางวันก็ชิลเนาะเข้าใจเลยเข้าใจเลยนะคะแล้วก็แอบแบบอยากรู้เนาะว่าเวลาคุณรู้สึกว่าบางวันเครียดบางวันชิลคุณมีวิธี จัดการเขาเรียกว่า healing อะค่ะเขาเรียกว่าอะไรฟื้นฟูตัวเองภาษาไทยเรียกว่าคุณมีการฟื้นฟูสภาพจิตใจตัวเองในแต่ละวันยังไง ลองแชร์แบบกระชับสั้นๆมาให้คุณดูหน่อยคุณมีวิธีการฟื้นฟูจิตใจหรือพลังงานในตัวเอง ยังไงในแต่ละวัน คุณดอกไม้บอกว่าคุณต้องรีบพิมพ์หน่อยนะคะคุณต้องรีบพิมพ์หน่อยนะ เอาแบบสั้นๆกระชับอะไรเงี้ย น้องดอกไม้บอกว่างานเยอะเหนื่อยมากค่ะเข้ามาฟังครูทำให้รู้สึกดีต่อใจ I love you <laughs> เนาะครูก็เหมือนคนในครอบครัวคุณแหละค่ะที่ปรารถนาดีนะคะ <laughs> มาเป็นครอบครัวเดียวกัน น้องพลอยบอกว่าดูซีรีส์ตอนเสร็จงานนะคะไม่ก็คุยกับคนที่ บ้านอ๋อไม่คุยกับคนที่ชอบเหรอคะเราจะได้อารมณ์ดีอะไรแบบนี้ <laughs> ดูซีรีส์ตอนเสร็จงาน จริงๆทุกๆคนเนาะเวลาเราอยู่ในสภาวะที่ไม่ได้เป็นบวก เราจะมีวิธีการในการเยียวยาตัวเอง เราจะมีวิธีการในการเยียวยาตัวเองนะคะซึ่งจริงๆแล้วอ่ะ วิธีของแต่ละคนนะคะถ้าเราทำสิ่งเดิมๆอ่ะสำหรับคุณครูเวลาครูทำอะไรเดิมๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะครูจะรู้สึก มันทนไม่ได้อ่ะมันจะต้องหา สิ่งใหม่ทำให้ตัวเองรู้สึกว่า รู้สึกแปลกๆอะไรอย่างเงี้ย <laughs> รู้สึกตื่นเต้นอะไรอย่างเงี้ยคือทำสิ่งเดิมครูจะค่อนข้างเบื่ออะไรอย่างเงี้ยครูจะต้องหาอะไรใหม่ๆอย่างเงี้ยค่ะ ถ้ารู้สึกไม่มีพลังงานนู่นนี่นั่นครูออกจากบ้านเลยนะไปสถานที่ที่แบบว่าพลังงานดีๆสวยๆชิลๆแปลกๆอะไรเงี้ยลองอะไรใหม่ๆเงี้ยนั่นคือวิถีในการเยียวยาของครูพอเราแบบทำอะไรแปลกๆใหม่ๆอ่ะคุณลองเอาไปใช้ได้นะคุณจะได้ไอเดีย คุณจะได้ความตลกคุณจะได้ความสนุกกลับมา <laughs> นะน้องพลอยบอกมีบ้างค่ะครู ใช่ค่ะการคุยกับคนที่เราชอบเนี่ยคือเทอราพีสุดๆเลย <laughs> คุณแนะนำนะ น้องดอกไม้บอกว่าจิบเบียร์เย็นๆฟังเพลงเต้นค่ะโอ้โห เป็นสายมหาเสน่ห์นะคะคุณดอกไม้ <laughs> สายมหาเสน่ห์เป็นผู้หญิงรักสนุกนะคะ <laughs> เยียวยาด้วยความรักสนุกนะคะดีค่ะดีดีเนาะน่าจะหลากหลายนะพวกเราเนี่ย น้องพลอยบอกเปิดเพลงฟัง เปิดเพลงฟังเปิดเพลงเต้นนะนี่คือการเยียวยาของทุกคนอย่าบอกนะว่าที่คุณมาเรียนไลฟ์เต้นครูฟางคือคุณมาเยียวยาตัวเองกันทั้งนั้น <laughs> ใช่ไหม สารภาพมาซะดีๆนะคะ เอาล่ะวันนี้ก็ ครูตั้งใจมาแป๊บแป๊บป๊บแป๊บป๊บแป๊บแต่เข้มข้นด้วยเนื้อหานะคะครูหวังว่าสิ่งที่ครู sharing ไปจะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนนะคะจะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนแล้วก็ขอให้ทุกๆคนนะคะมี wonderful day อะค่ะมีวันที่สวยงามมีพลังนะคะแล้วก็รักตัวเองให้มากๆนะคะแล้วเดี๋ยวคนรอบตัวเรา เขาจะได้อานิสงส์ไปด้วย ครูขอ confirm ครูขอ confirm นะคะสำหรับวันนี้ <laughs> have a good day นะคะ have a good day แล้วก็ see you next time เจอกันค่ะเดี๋ยวไว้เจอกันสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย